สิบนิ้วย่อยกน้อมเนมมีดหัตถาขอวันทาคุณธรรม นอพุทโธทูลไหว คอยใสคือแก้วปัญญาแยงสอง ใสศาสตร์เหลื่อมเนียนหูนิอมธรรม เทียนประทีปไตใสสองเทียนสิงสีใสงามกะซองเงาแยงตาย โอ้ยตามประเพณีเพื่อนบุพเพเดิมการก่อขอนำคู่ภูเขาแกนเงาให้ก่อกวม คุณโนพญายถ่วมเกินกว่าสิงขอนขอพ่อดินตาพอผู้คนเขา ผู้เป็นกูเป็นเงาเงาเย็นปกแพ้กระแสสินในซอยป้องน้ำคุมอย่าปล่อยไหล ลูกจากแนมมีดไว้บ่ไหลยีดเลื่อมหลังย่ำคอยบูชาคุณ กะพออินตาไว้ ก็ลำปับวรานาคุณพ่ออินตาไทยราช